สวัสดีค่ะ พี่พลอยจาก Flying Ticket ค่ะ สวัสดีวันศุกร์แรกของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้นะคะแถวบ้านพี่พลอยเนาะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ย อากาศดีมาหลายวันแล้วนะคะ เช้าๆเนี่ยเริ่มเหมือนมีลมหนาวเข้ามาแล้ว จังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะ มาคอมเมนต์เล่าให้ฟังบ้างนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตลอดทั้ง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอะไรที่มีประโยชน์สำหรับนักเดินทางอย่างเราๆบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูเนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะคะ ให้พี่พลอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
การบินไทยนะคะ ตั้งแต่เขายื่นขอฟื้นฟูกิจการไปเนี่ย เขาก็เริ่มหาเงินน่าดูเลยนะคะ ไหนจะทอดปาท่องโก๋ขายไหนจะนำเครื่องบินนะคะ ออกมาทยอยขายแล้วเนาะ 30 กว่าลำ แล้วก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นั้นค่ะ เขายังมีแคมเปญใหม่นะคะ บินรับมงคลบนฟากฟ้าค่ะ สายบุญห้ามพลาดเลยนะคะ เป็นเที่ยวบินพิเศษค่ะ บนเส้นทางแห่งศรัทธาผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของไทยเนี่ย 99 แห่งนะคะ โดยจะบินผ่านทั้งหมดเนี่ย 31 จังหวัดเลยนะคะ พร้อมกับสวดมนต์บนฟากฟ้านะคะ โดยมีอาจารย์คฑาชินบัญชรนะคะ เป็นผู้นำสวดเนาะ อิ่มบุญแล้วก็ยังอิ่มใจกับบริการสุดพิเศษค่ะ พร้อมกับอาหารมงคลที่ทำขึ้นพิเศษสำหรับเที่ยวบินนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะทริปนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยจะได้รับพระพุทธปฏิมาสุวรรณภูมิสิริโชคภปร.เนื้อผง พร้อมกับหนังสือสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ บนเที่ยวบินเนี่ยมันจะมีทั้งชั้น Economy Class แล้วก็ Business Class นะคะ Economy Class เนี่ยราคาอยู่ที่ 5,999 บาท ส่วน Business Class เนี่ยอยู่ที่ 9,999 บาท มาร่วมเดินทางเที่ยวบินพิเศษนี้ได้นะคะ โดยเขาจะเริ่มวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ใช้เวลาบินเนี่ย 1 ชั่วโมง ก็คือออกจากสุวรรณภูมิเนี่ย บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็กลับมา landing ที่สุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะคะ ตอน 4 โมงครึ่ง ใครนะคะที่มองหาทริปก่อนปีใหม่เนาะ ก็สามารถที่จะเข้าไปสำรองที่นั่งได้นะคะ ที่เบอร์ 023561515 นะคะ จองได้จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยแคมเปญเนี้ยมีหลายสายการบินที่ทำนะคะ คือบินวนไม่ลงจอดเนี่ย อย่างของ EVA Air อย่างเงี้ยก็มีนะคะ บินจากไต้หวันแล้วก็ไปวนในเกาะเกาะหนึ่งแหละในญี่ปุ่น แล้วก็กลับไป landing ที่ไต้หวันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรืออย่างสายการบินของจีนอะไรแบบเนี้ยก็มีเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่สาหัสสำหรับธุรกิจการบินเลยนะคะ เขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยได้เนอะก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อหารายได้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะสนับสนุนก็เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่การบินไทยค่ะ แต่แว่วๆมาแล้วนะคะว่า Business Class เนี่ยเต็มแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าผลตอบรับมันดีนะคะ เขาก็อาจจะเพิ่มเที่ยวบินในอนาคตข้างหน้านะคะ ยังไงลองติดตามข่าวสารที่การบินไทยได้ค่ะ ไปดูการท่องเที่ยวที่สิงคโปร์กันบ้างค่ะ สิงคโปร์ไฟเขียว tourist จีนเข้าประเทศไม่ต้องกักตัว รัฐบาลสิงคโปร์นะคะ ตัดสินใจเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากจีนแล้ว โดยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาจากจีนสามารถเดินทางเข้าประเทศสิงคโปร์ได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจีนนะคะ จะต้องผ่านการตรวจเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่สนามบินชางงีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าผลเป็นลบเนี่ย พวกเขาก็จะได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศสิงคโปร์ได้โดยไม่ต้องกักตัวค่ะ เราก็มาคอยติดตามข่าวนี้กันดูเนาะว่า ประเทศเขาจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเกิดว่ารับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัวเนาะ ถ้าผลมันไปในทางที่ดีเนี่ย ประเทศเราก็อาจจะเป็นประเทศต่อไปนะคะ ที่เขาอาจจะอนุญาตให้เราเข้าประเทศเนาะ เกาหลีใต้ค่ะ ไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าเปิดรับสมัครแรงงานไทยค่ะ ไปทำงานที่เกาหลีกว่า 2,600 อัตราเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนที่ว่างงานอยู่ก็เตรียมเฮได้เลยนะคะ กรมการจัดหางานเนี่ยเปิดรับสมัครงานคนไทยไปทำงานที่เกาหลีนะคะ ประเภทงานที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยจะเป็นงานเกษตร แล้วก็ปศุสัตว์ แล้วก็งานก่อสร้างนะคะ เราสามารถที่จะลงทะเบียนแล้วก็จองคิวเพื่อสมัครได้ที่ตามเว็บไซต์ที่พี่พลอยขึ้นให้นี้เลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ผู้สมัครเนี่ยจะต้องผ่านการทดสอบภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็ทักษะการทำงานที่เขาได้กำหนดไว้ ในส่วนของเอกสารสมัครงานแล้วก็สถานที่ที่จะไปยื่นใบสมัครเนี่ย ทุกๆคนนะคะ สามารถโทรไปสอบถามได้นะคะ ที่กรมการจัดหางานนะคะ เบอร์นี้พี่พลอยขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะคะ ตามนี้เลย โทรไปได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยยังเที่ยวไม่ได้ ไปทำงานหาเงินก็ยังดีนะคะ ปิดท้ายข่าวในวันนี้ด้วยข่าววัคซีนอีกเช่นเคยนะคะ อิสราเอลเริ่มทดลองวัคซีนต้านโควิด-19 ในมนุษย์ คาดใช้เวลา 6 เดือนทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนถึงจะรู้ผล ศูนย์การแพทย์ฮาดัสซาและศูนย์การแพทย์ชีบาของอิสราเอลนะคะ ประกาศเริ่มการทดลองวัคซีนป้องกันโควิด-19 ในมนุษย์ วัคซีนตัวใหม่นี้ชื่อว่า BriLife นะคะ ซึ่งพัฒนาโดยสถาบันวิจัยทางชีววิทยาของอิสราเอล ซึ่งเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลชีบาทางตอนกลางของอิสราเอล รายงานระบุว่าจะมีอาสาสมัครอีกราว 80 คนได้รับวัคซีนตัวนี้ที่โรงพยาบาล 2 แห่งข้างต้น ภายในเดือนพฤศจิกายน หลังจากนั้น 3 สัปดาห์ คณะวิจัยจะทำการทดสอบว่าร่างกายของอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนเนี่ยสร้างแอนติบอดีขึ้นมาได้หรือไม่ การทดลองระยะที่ 2 ที่ถูกกำหนดไว้ในเดือนธันวาคม ก็จะรวมการทดสอบความปลอดภัยในอาสาสมัคร 960 คน ส่วนการทดลองในระยะที่ 3 แล้วก็ระยะสุดท้าย ซึ่งจะใช้เวลาราว 6 เดือน จะทดสอบประสิทธิภาพของวัคซีนในอาสาสมัครกว่า 30,000 คนนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ อ่านข่าวทุกสัปดาห์เลย ก็ลุ้นทุกสัปดาห์เลยนะคะ อยากให้วัคซีนเนี่ยมันผลิตออกมาได้เร็วๆเนาะ
จากข่าวที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะคะ มีใครอยากจะเพิ่มเติมในเนื้อหาของข่าวตรงไหนบ้างไหมคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ จะดีไหมคะ ถ้าคุณมี Travel Agency เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบฟรีๆนะคะ ช่วยทำให้ทริปของคุณเนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ สงสัยอะไรติดขัดตรงไหนเนี่ยอย่าไปนั่งงงคนเดียวค่ะ เอามาให้พี่พลอยช่วยหาคำตอบนะคะ แค่กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้นะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยมีปัญหาสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ ก็จะได้ตามหาพี่พลอยได้ง่ายๆค่ะ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่พลอยด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าพี่พลอยจะได้มีกำลังใจเนาะในการหาข่าวดีๆ มีประโยชน์มาฝากกันอีกต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ